สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์รวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถ add Line ทีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับสำหรับไพ่นี้จะเป็นไพ่ใหม่นะครับเป็นไพ่ของวิสา Tarot นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก็ฝาก happy วันวาเลนไทน์ทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังอะไรที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านมาอะไรที่เป็นรักที่มันเป็น toxic นะครับก็ขอให้เจอแต่รักที่ดีในอนาคตข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขความสมหวังมีความรักที่ดีในวันวาเลนไทน์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมี ความรักพลังงานของความรักเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวสิงห์นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ คิงถือเหรียญ Eight of Pentacles นะครับ The Fool King ถือไม้นะครับไพ่ใบสุดท้ายได้เด็กถือไม้อิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ Devil นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ Devil เพราะว่า Devil ขึ้นเยอะมากในในวันวาเลนไทน์นี้และก็ขึ้นใน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไพ่หกถ้วยก็ขึ้นเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีคำพยากรณ์อย่างไรกันบ้างก็มาดูจิตใต้สำนึกใครคนนั้นนะครับสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ว่าคิดอย่างไรกันบ้างในวันวาเลนไทน์นี้นะครับ จริงๆหัวข้อนี้คือเป็นหัวข้อของทั้งเดือนนะครับแต่สโคปวันวาเลนไทน์ด้วยนะ ไพ่ใบแรกนะครับได้แปดดาบ เก้าเหรียญ โอ้สิบถ้วยนะครับ Six of Swords เนาะไพ่ใบสุดท้ายได้คิงถือไม้อิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือไม้โอ้ธาตุไฟขึ้นมาเยอะนะหนึ่ง สอง สามไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบเลยนะธาตุไฟก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมีความร้อนอกร้อนใจเหมือนกันนะกับเขา คนนั้นเนาะทีนี้เรามาดูกันไพ่อาจจะมีการสลับกันได้เหมือนกันนะครับก็อย่าคิดมากนะเออก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนนี้จะเป็นเช่นไรสำหรับชาวสิงห์นะครับครึ่งแรก มีไพ่ The Fool เป็นไพ่ประจำตัว ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณน่ะอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่จะปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้น อาจจะดูไม่ค่อยยึดติดอะไรมากสักเท่าไหร่ อาจจะดูค่อนข้างเหมือนแบบชิลๆบ้างในบางครั้ง หรือค่อนข้างที่จะเหมือนแบบทำใจได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ถึงแม้เขานะครับอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะ เออ ต้องการคาดหวังเหมือนกันนะ แต่เขาอาจจะอยากให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะบางทีแล้วไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าอาจจะยังไม่ได้อยากจะให้มีความหวือหวามากจนเกินไป อยากจะให้มันมีความสนุกสนานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นไม่กดดันอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเขาค่อนข้างที่จะปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด จะได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่มีความสนุกสดใสร่าเริงมากกว่าที่มันจะมาบึ้งตึงใส่กันในวันวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้เขาค่อนข้างแบบเหมือนมีความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจินตนาการมีความคิดมีในลักษณะของการที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนามีการต่อยอดในทิศทางที่ดีเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เด็กถือไม้มาเห็นไหมครับเป็นผู้ชายรูปงามถือไม้เท้าอยู่มันเป็นสัญลักษณ์ธาตุไฟที่บ่งบอกถึง passion ของเขาว่าเขาอยากจะมีการพัฒนาในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้ทำให้เขามีความปรารถนาที่อยากจะให้มีการเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณเพื่อให้มีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จที่ดีเพราะจากเด็กถือไม้จะพัฒนาเป็นถึง คิงถือไม้คิงถือไม้คือขั้น advance กว่าเด็กถือไม้มันเป็นการรูปแบบของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในความแบบ เขาเรียกว่าในเรื่องของการเติบโตของจิตวิญญาณของความรักความสัมพันธ์การเรียนรู้การปรับรูปแบบนะครับแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างร้อนอกร้อนใจสักนิดหนึ่งมีไพ่คิงถือไม้มาสองใบเห็นไหม จริงๆจิตใต้สำนึกของเขาก็ค่อนข้างมีความร้อนอกร้อนใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันอยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปแนวโน้มทิศทางของการคิดการตัดสินใจการวางแผนนะครับเพราะว่าราศีธาตุไฟเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนบ่งบอกถึง passion ที่แบบรุนแรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีความคาดหวังไว้สูงพอสมควรและก็มีอีโก้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่มาฟังเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย อาจจะมีความเป็นละม้ายคล้ายคลึงกับราศีสิงห์เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราชาถือไม้แล้วก็คิงถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนราศีสิงห์มากๆเพราะว่าราศีสิงห์ก็เป็นราศีธาตุไฟเป็นราศีธาตุเดียวกับคุณเลยแล้วคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับคุณแล้วคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นราศีธาตุไฟได้มากที่สุดและมีราศีธาตุดินคือพฤษภกันย์มังกรด้วยธาตุไฟด้วยนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแนวโน้มของการปรับรูปแบบการเรียนรู้การพัฒนากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปทีละสเต็ปจนมีการเติบโตการพัฒนาความเข้าใจใน กันและกันมากขึ้นนะครับจากเด็กถือไม้เนี่ยไพ่มาซ้ำกันนะเด็กถือไม้เหมือนกันเลยแต่นี้เด็กผู้ชายอันนี้เด็กผู้หญิงนะครับแสดงว่าก็ทั้งสองฝ่ายแหละมีการพัฒนาในเรื่องของการเติบโตของจิตวิญญาณของความรักความสัมพันธ์ความเข้าใจการเรียนรู้การปรับรูปแบบกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เห็นไหมครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมีแนวโน้มทิศทางที่ไปในรูปแบบเดียวกันเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับมีการเติบโตขึ้นมากับพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีเป็นคิงถือไม้ทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ยไพ่ซ้ำกันเลยแปลว่าคุณกับเขาคิดเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกันในการตอบโจทย์ในเรื่องของ passion ของกันและกันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่เขาจะเริ่มปล่อยวางกับความรู้สึกแล้วคือคำว่าปล่อยวางในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่ายอมแพ้แต่แปลว่าการที่ตัวเขาอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้กดดันไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปแต่ยังมีความรู้สึกที่จริงใจนะครับจริงจังกับตัวคุณอยู่พอสมควรจาก Eight of Pentacles นั่นเอง Eight of Pentacles เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังมีการรังสรรค์การ ใช้ในเรื่องของเวทมนต์เห็นไหมครับในการที่จะพัฒนาให้เหรียญหรือ Pentacle เนี่ยนะครับมีรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับมีในลักษณะของการเรียนรู้การปรับการเข้าใจการทำอะไรที่มันเกิดความแบบ สม่ำเสมอนะครับเพื่อให้เกิดความชินแล้วก็พัฒนาทักษะในการเติบโตถึงบอกไงว่าเด็กถือไม้มาพัฒนาเป็นคิงถือไม้ ในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของทางจิตวิญญาณในการพัฒนานะครับจากศักยภาพมันเป็นการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในการที่มันรู้สึกเหมือนกับการชินน่ะนะครับให้มันชินน่ะแล้วมันก็จะมีการเติบโตมั่นคงที่ดีเห็นไหมการพัฒนาทักษะของคุณกับคู่ครองคนรักเนี่ยก็มีการพัฒนาทักษะจนพัฒนาจนถึงคิงถือเหรียญเหมือนกันแปลว่าการตอบโจทย์ระหว่างกันและกันการให้โอกาสดีๆกับกันและกันจนพัฒนาได้จนถึงคิงถือเหรียญคือเกิดความมั่นคงสถาพรมากขึ้นแบบนี้นะครับทำให้เหมือนกับทุกอย่างมีการพัฒนาและมั่นคงและมีการเติมเต็ม passion ของกันและกันมากขึ้น อิทธิพลจิตใต้สำนึกนะครับของเขาเนี่ยได้ใต้สำรับคือ Devil ไม่ต้องกังวลนะครับ Devil ในที่นี้คือจริงๆมันหมายถึงไพ่รักซ้อนก็จริงแต่ในสำรับของที่จะพยากรณ์ใน สำรับนี้นะครับเป็น Devil หนุ่มเห็นไหมครับหน้าตาดีมีการที่จะผูกพันธนาการของความรักความสัมพันธ์มันหมายถึงความรักความสัมพันธ์ความลุ่มหลงความมีความคิดระหว่างกันและกันการแบบผูกกันและกันเอาไว้นะครับให้เกิดความสุขความสมหวังการตอบโจทย์นะครับในเรื่องของ passion ของกันและกัน แล้วก็มีการแบบผูกมัดกันไว้ทำให้แบบคุณกับเขาอะมีความเป็นคู่กันแล้วก็ทำให้เหมือนกับมีสิ่งที่มีความหลงไหลคลั่งไคล้กันและกันในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้แล้วก็มีความสุขความสมหวังในเรื่องของการตอบโจทย์ passion ของกันและกันแล้วก็มีในเรื่องของการที่มีความมั่นคงต่อกันได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ทุกอย่างจะยืนพื้นอยู่กับความที่ ปล่อยวางนะครับคือไม่ยึดติดจนเกินไปนะประมาณนี้นะครับแต่ passion เนี่ยมันรุนแรงมากกับการที่เขาจะมี passion กับคุณแล้วก็อยากจะให้คุณกับเขาอะเป็นคู่กันแล้วก็แสดงความรักความสัมพันธ์ที่ดีออกมากับ กันและกันในช่วงของวันวาเลนไทน์นะครับ เขายังรักคุณมากเห็นไหม ไพ่จิตใต้สำนึกคือสิบถ้วยอ่ะแปลว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตเขาหลงคุณมากเขาอยากให้คุณอ่ะมีการตอบโจทย์ passion ของกันและกันอ่ะ มีทั้งเสน่หาราคะมาเต็มเลย Devil หมายถึงเสน่หาราคะนะครับความหลงไหลความคลั่งไคล้ความรู้สึกแบบอยากจะได้คุณมามีความสุขความหวังกันกับวันวาเลนไทน์เต็มที่นะครับให้ commit กันให้สิ่งดีๆ ให้อะไรแบบในเรื่องของการเติมเต็มในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับค่อนข้างสูงแต่ว่าคือราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยมีของแทนใจกันเท่าไหร่ส่วนมากจะได้เป็นในรูปของนามธรรมจะไม่ค่อยได้ลักษณะของเป็นรูปธรรมถามว่านามธรรมกับรูปธรรมมันคืออะไรต่างกันตรงไหนรูปธรรมอธิบายให้ชัดเจนแบบง่ายๆคือรูปธรรมแปลว่าสิ่งของแทนใจเช่นดอกกุหลาบแก้วแหวนเงินทองสิ่งต่างๆมันคือการให้กันและกันในวันวาเลนไทน์นั่นคือรูปธรรมแต่ในนามธรรมแปลว่าคุณอาจจะได้นามธรรมมากกว่าเพราะว่ามันไม่มีข้าวของสิ่งของที่มันจะมีแต่มันก็มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรนะก็อาจจะมีของได้ของรางวัลหรือได้ของแบบตอบ เขาเรียกตอบรับกันและกันได้บ้างแต่ ราศีสิงห์อาจจะยังไม่โดดเด่นลัคนาสิงห์ยังไม่โดดเด่นกับในเรื่องของการให้ของขวัญกันเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นให้ใจแก่กันและกันมากกว่าให้ passion ของกันและกันมากกว่าให้การเติมเต็มความรู้สึกการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันมากขึ้นมากกว่านะครับมันไม่ได้เป็นลักษณะของการให้ของแทนใจกันเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างแหละเพราะมันมีไพ่เหรียญมาเหมือนกันเพราะไพ่เหรียญหมายถึงอะไรที่มันเป็นวัตถุของรูปธรรมบ้างแต่มันไม่ได้แบบเหมือนกับเป็นการให้กันแบบ แบบไพ่ที่มันแบบบอกว่าของการให้โดยตรงเหมือนราศีอื่นๆนะครับแต่ยังไงคุณก็ยังได้ความคลั่งไคล้ความหลงใหลกันมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ความรักความสุขความหวังที่เขาจะเติมเต็มให้กับตัวเราเนี่ยได้ commit ได้อะไรเนี่ยค่อนข้างดีนะจะเป็นในลักษณะของรูปธรรมนามธรรมมากกว่ารูปธรรมนะครับเขายังปรารถนาที่อยากจะมีคุณที่ดี เฉลิมฉลองอาจจะเป็นการไปดินเนอร์กันแต่ว่าไม่ได้ให้ของแทนใจแต่เป็นการดินเนอร์กันบอกรักกันการอยู่ด้วยกันไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปฮันนีมูนกันอะไรประมาณนี้มากกว่าการที่จะให้ของแทนใจก็เป็นไปได้สำหรับชาวสิงห์นะครับแล้วอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามีไพ่ Nine of Pentacles ด้วยนะ Nine of Pentacles เนี่ยแปลว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความสุขความสมหวังกับการที่อยู่รายล้อมนะครับกับความสุขที่ดีเพราะว่ามันเป็นไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles คือหมายถึงว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงตอนนี้เขากำลังเติมเต็ม passion ของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ส่งผ่านพลังงานในด้านบวกเนี่ยนะครับหรือกำลังสะสมพลังงานด้านบวกเยอะๆเพื่อที่จะส่งผ่านพลังงานนี้ให้กับตัวคุณแต่ตอนนี้เขาอาจจะยังรู้สึกว่า คือมีความกังวลอยู่เล็กๆอะว่า คุณอะจะให้ความสำคัญกับเขามากเท่าไหร่ในวันวาเลนไทน์นี้นะครับหรือจะตอบโจทย์ passion อย่างที่เขาต้องการในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มากล้นถึงขั้น Devil เนี่ยได้มากแค่ไหนเขามีความคาดหวังกับคุณบ้างพอสมควรเขายังรู้สึกเหมือนแบบยังไม่ค่อยมั่นใจ นิดนึงตรงนี้นะครับแต่เขามั่นใจในตัวเองแต่ไม่ได้มั่นใจกับตัวคุณเท่าไหร่เขาอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตกผลึกนิดนึงแต่เขาก็จะค่อยๆปล่อยวางนะครับกับการยึดติดครั้งนี้เพื่อที่จะได้ move on กับความคิดเพื่อที่ให้คุณกับเขาไม่มีกำแพงในการปิดกั้นของกันและกันแล้วก็เปิดรับของกันและกันให้มา อยู่ในใจของกันและกันมากขึ้นที่ไม่ได้มามีแค่ว่าเป็นความสุขแบบฉาบฉวยชั่วครั้งชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้เขาอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างกับตัวคุณแต่เขากำลังจะปล่อยวางเพราะไพ่หกดาบหมายถึงการปล่อยวางการละทิ้งกับในเรื่องของเนกาทีฟหรือแนวลบออกไปเพื่อที่เขาจะได้เติมเต็มพลังงานด้านบวกนะครับให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้มีความสุขความสมหวังกับคุณในท่ามกลางความสมบูรณ์จากวันวาเลนไทน์นี้นะครับถึงสิบถ้วยนั่นเอง คือสิบถ้วยหมายถึงความรู้สึกที่ฟูเต็มนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ